สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Gold Tarot นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานหน้าไพ่สนุกๆกันเนาะว่าคนที่คุณรัก คนที่คุณคิดถึงตอนนี้ คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ถ้าสื่อสารกับคุณได้เขาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ เอาง่ายๆอ่ะถ้าพูดกับคุณได้ตอนนี้เขาอยากพูดอะไรกับคุณ นึกถึงหน้าใครคนนั้นของคุณเอาไว้นะคะ ก่อนอื่นเรามาเช็คพลังงานคุณกันก่อนว่าคลิปนี้มันจะเป็น พลังงานของพวกคุณไหม มันจะตรงกับพลังงานของคุณไหมนะเนาะ พลังงานของคุณตอนนี้คุณเป็นคนที่ นิ่งนะคะ ต่อให้มันจะมีเรื่องอะไรใดๆก็ตาม คุณเป็นคนที่มีความนิ่ง สงบ มั่นคงกับตัวเอง เขาเรียกว่ามีตังว่างั้น พลังงานค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงทางความรู้สึก แล้วก็ถ้าเรื่องความรักก็คือไม่ได้คิดที่จะง้อหรือไม่ได้คิดที่จะแสดงออกอะไรใดๆมากมาย แต่ถามว่ามั่นคงไหมมั่นคงมาก แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนใจ มีความจริงจังกับความรักมากๆ แต่ก็ไม่ได้แสดงออกอะไร ตอนนี้คุณน่าจะนิ่งอยู่ในมุมของตัวเองมากๆเลยนะคะ คุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าพลังงานของคุณดูยิ่งใหญ่มากเลยอะ เห็นเลยว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงประสบความสำเร็จในชีวิต ถึงแม้ว่ามันจะถ้า คุณอาจจะมองว่าก็ไม่ได้มีเยอะแยะอะไร แต่บอกได้เลยว่าคุณอะมีเติมเต็มชีวิตคุณเองได้สมบูรณ์แบบในความ ต้องการของตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ฉลาด เป็นผู้รู้คนหนึ่งที่ดำเนินชีวิตตัวเองได้อย่างมีสติ แล้วก็มีความมั่นคง ใจดีพร้อมที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับคนรอบข้าง ในการที่คุณมี คุณก็เหมือนพร้อมที่จะให้คนที่ รอบข้างของคุณอะที่เขาเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย เห็นถึงพลังงานความยิ่งใหญ่ความอุดมสมบูรณ์ของคุณในตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ชีวิตของคุณเป็นคนที่มองอนาคตการไกล เป็นคนที่มองหลักความเป็นจริง แล้วก็ มีพลังงาน ของความเป็นผู้นำอยู่ตรงนั้น มองอนาคตไปข้างหน้าอย่างมีสติพิจารณา แล้วก็ตัวคุณเองอ่ะยึดหลักความมั่นคงมากๆ โฟกัสในเรื่องการเงิน ความสุข การอยู่กับตัวเองอย่างมีความสุข มีมากล้นเหลือพร้อมที่จะเผื่อแผ่ให้คนรอบข้าง ขณะเดียวกันคุณเป็นคนที่ไม่ได้คิดที่จะเปิดเผยความรู้สึกนึกคิดอะไรใดๆทุกข์ร้อนอะไรใดๆให้คนอื่นได้รับรู้ แต่สิ่งที่คนอื่นมองคุณคือความสุขความสำเร็จ ความมั่งคั่งในตัวคุณเอง ใจดีค่ะ แต่ก็คุณก็เลือกที่จะอยู่ในมุมของคุณ และก็ไม่ได้คิดที่จะไปยุ่งกับใคร และก็ไม่ค่อยจะให้ไม่อยากให้ใครมายุ่งวุ่นวายด้วย เห็นถึงจิตใจที่ดูยิ่งใหญ่ของคุณดีเนาะพลังงานของคุณดูดีมากอะสำหรับคนที่เข้ามาเจอในคลิปนี้ ถ้าพลังงานนี้เป็นของคุณ คลิปนี้เป็นของคุณนะคะ ดูต่อได้เลย แต่ถ้าไม่ใช่ คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณตอนนี้โอ้โหดูขาดแคลนชีวิตดูทำอะไรก็เหมือนมีแต่เรื่องทุกข์ใจชักหน้าไม่ถึงหลัง นี่ไม่ใช่คลิปของคุณนะคะ เพราะคลิปของคุณคุณสุขุมกับชีวิตมากๆ อยู่กับตัวเองอย่างมีความสุข เห็นถึงความมั่งคั่งในตัวคุณด้วยนะ ดูซิว่าสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณตอนนี้ถ้าพูดได้ เขาอยากพูดกับคุณว่าอะไร ถ้าพูดกับคุณได้ตอนนี้ คิดถึงคุณหนักมากเลยอะ เขานะทรมานค่ะ แล้วก็ ถ้าคุณนิ่งอยู่ตอนเนี้ย มันเป็นความรู้สึกที่ ตัดคุณไม่ขาดอะเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยอะ ทรมานใจจดใจจ่อกับคุณอะหมกมุ่น อยู่กับคุณอะจะอยู่ตรงไหนทำอะไรก็คือเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ เห็นเลยค่ะว่าเป็นไฟ ร้อนรุ่ม คิดถึงคุณหนักมาก บอกได้เลยคนคนนี้นะคิดถึงคุณหนักมาก คุณน่าจะเป็นคนที่มีแรงดึงดูดเขามากๆเลยนะคะ มีเสน่ห์มีแรงปรารถนาในตัวคุณมากๆเลยอะตอนนี้นะ คิดถึงคุณจริงๆค่ะเป็นแรงปรารถนาที่รู้สึกว่าพลังงานของคุณอะดึงดูดเขามากๆเลยอะและอย่างพวก18บวกอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เขาอยากบอกคุณอันนึงคือเขารักคุณมากค่ะ ทั้งรักทั้งหลงเลยแหละ พลังงานหน้าไพ่อะ ทั้งรักทั้งหลงเลยแหละ รู้สึกว่าตอนเนี้ยต่อให้จะมีความแตกต่างกันยังไงก็ตาม มันเป็นความรู้สึกที่ นึกถึงความอบอุ่น ในตัวคุณ ความอ่อนโยน เขาไม่เคยยอมใครเขาก็ยอมคุณอะ อารมณ์ของเขานะ สิ่งที่เขาอยากจะบอก เมื่อก่อนเขาอาจจะรู้สึกว่ายังไงไม่รู้แต่วันเนี้ย อะไรที่ยอมคุณได้เขาจะยอมคุณอะ เขารักคุณมากเลยอะ ตอนนี้เขามองว่าอย่าเพิ่งถอดใจไปจากเขาได้ไหม อย่าปล่อยมือไปจากเขาได้ไหม เขากลัวมากกลัวคุณถอดใจไปจากเขา ตัวเขาเองพยายามที่อยากกลับไปหาคุณ อยากพยายามที่จะอยู่ในชีวิตคุณให้เรา คุณและเขายังอยู่ในชีวิตของกันและกัน เขาอยากกลับไปหาคุณนะคะ เขาไม่อยากให้คุณปล่อยมือเขา และเขารู้สึกว่าอารมณ์ของเขาตอนนี้คือมันร้อนรุ่มมาก การที่มีปัญหากันน่ะ เกิดเรื่องกันน่ะ เขารู้สึกว่า เขาไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ เขารู้แต่ว่าตอนนี้อารมณ์เขามันเห็นไหมคะ ไฟมาเต็มเลยอะร้อนรุ่มมาก แล้วก็อยากจะกลับไปหาคุณอย่างกระทันหัน พลังงานเห็นได้เลยไหมคะ ไฟทั้งนั้นเลยอะ เป็นพลังงานของไฟทั้งนั้นเลยอะร้อนแรงมาก ต่อให้เขาจะเงียบ ต่อให้คุณจะนิ่งจะเงียบ หรือว่าตอนนี้เขาอาจจะเงียบ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน แต่บอกได้เลยว่าใต้ความเงียบนั้น โอ้โห เผากันมอดไหม้เลยทีเดียว <laughs> ร้อนรุ่มมากค่ะ เขารักคุณค่ะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะอยากกลับมาหาคุณ คลั่งรักคุณมากๆ คุณน่ะเป็นอะไรที่ มีเสน่ห์มากๆสำหรับสายตาเขานะคะ คุณเป็นคนที่มีแรงดึงดูดกับเพศตรงข้ามมากๆ แล้วมีเสน่ห์มากๆ คุณน่าจะเป็นคนที่มีหน้าตาดี แล้วก็มีเสน่ห์ในตัวเองมากๆ เป็นพลังงานที่เขารู้สึกว่า เขามีความหวังอะค่ะที่จะกลับมาหาคุณ แล้วก็คิดถึงคุณจริงๆนะคะ กับคนที่เข้ามาเจอในคลิปนี้ อยากกลับมาดูแลคุณ เขาไม่อยากให้คุณมีอีโก้กับเขา หรือถึงแม้ว่าเขาจะมีแต่เขารู้สึกว่าตอนนี้เขาก็จะยอมคุณแล้วนะ เป็นฟีลอารมณ์ที่มันทนความคิดถึง ทน ต่อความต้องการของตัวเองไม่ไหว คือมันรักอะ ทั้งมันมีแรงดึงดูดแรงปรารถนาด้วย แล้วคิดถึงมากๆด้วย ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะมีอีโก้ใส่อะไรยังไงเขาก็ตาม เขารู้สึกว่า เขาได้รู้แล้วค่ะว่า นึกถึง ความเป็นจริงอะเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ เขาเข้าใจเหตุและผลว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ทำไมคุณจะถึงจะต้องเป็นแบบนี้ แต่เขารู้สึกว่าการกลับมาครั้งเนี้ย เขาจะมามอบความยุติธรรมให้กับคุณ เขาคิดถึงคุณมากจริงๆนะคะ แล้วรู้สึกว่าคุณคือโชคชะตา นำพาให้ต้องได้มาเจอกันกับเขา แล้วมันเป็นสิ่งดีๆในชีวิตของเขาด้วย เนี่ยตอนนี้เขาอาจจะมองว่าตัวคุณอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ คุณอาจจะไปมีความสุขความสำเร็จกับชีวิตของคุณเอง ชีวิตของคุณตอนนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากๆ มีแต่ความสุขความสำเร็จในวันที่ไม่มีเขาก็ได้ เห็นเลยว่าตอนนี้ต่อพวกคุณอาจจะมีระยะทางระยะห่างไกลกัน หรือพวกคุณอาจจะมีความแตกต่างกันยังไงก็ตาม เขาจะกลับมาหาคุณนะคะ เขาไม่ได้ยอมแพ้ เขารู้สึกว่าตัวเขาเองมั่นคงกับคุณ ตอนนี้คุณอาจจะนิ่งใส่เขา หรือเขาอาจจะนิ่งใส่คุณ แต่บอกได้เลยว่าพวกคุณทั้งสองคนน่ะมีความมั่นคงในกันและกันมากๆ เขาไม่เคยเปลี่ยนใจค่ะ เขายังเห็นคุณค่าในตัวคุณ คุณก็คือหนึ่งเดียวในความรู้สึกเขา เขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะ มันเป็นอะไรที่เขาคิดไว้ละ ยังไงก็จะต้องมีการติดต่อสื่อสารมาหากัน และมีการเดินทางมาหากันด้วย ถึงแม้ว่ามันจะจบไปแล้ว อาจจะเป็นการจบด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ ความน้อยอกน้อยใจอะไรก็ตาม แต่เขาก็อยากบอกว่าเขารักคุณมากๆ เขารู้สึกว่าการไม่มีคุณน่ะมันเจ็บอะ มันเจ็บอะค่ะ มันต้องมา เอาง่ายๆเลยอะ มันจะมีการจู่โจมเข้าหาคุณ แล้วก็ต่อให้คุณจะมีกำแพงใส่เขาอะไรยังไงก็ตาม ต่อให้คุณจะบล็อกเขา ต่อให้คุณจะพยายามที่จะไม่ปิดกั้นเขา แต่เขาจะใช้ความสามารถทุกอย่างที่มีหาทางออกให้กับความรักครั้งนี้ ที่แน่ๆเขาจะมาหาคุณค่ะ เขาจะเดินทางมาหาคุณ เขาจะมาเคลียร์ เขาชัดเจนกับความต้องการของตัวเองมากๆ ถึงแม้ว่าคุณจะใช้คำพูดคำจาตัดขาดหรือตัดสินเขาไปในทิศทางไหน ทิศทาง ที่แย่หรืออะไรยังไงก็ตาม แต่เขาจะทำวันนี้ให้มันดีที่สุดในการกลับมาครั้งนี้ เพราะไพ่ที่ดีที่สุดออกมาค่ะ เขาจะใช้ความสามารถทั้งหมดที่เขามี จะทำให้ความรักครั้งนี้กลับมาให้มันดีที่สุด นี่คือสิ่งที่เขาอยากพูดกับคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะตัดสินเขาไปใน รูปแบบใดก็ตาม นี่คือสิ่งที่เขาอยากพูดกับคุณในวันนี้นะคะ ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม ถ้าไม่ตรงก็ขอให้ดูเป็นนิทานสนุกไปนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กับช่อง Money Gold Tarot ด้วยนะคะ